ทุกคนครับอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มันมีหรือเปล่าคำตอบคือบ่มี เมื่อไม่มีก็ตอบเซตว่าง Hello สวัสดีครับ พี่เทมคนเดิมนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ ที่เอามาจากสทศนะครับ เว็บสทศคือ Test Blueprint ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับการออกข้อสอบ ซึ่งปีนี้นะครับ สสวท เป็นคนออกข้อสอบนั่นเองนะครับเขาให้ตัวอย่างออกมา สอง ข้อทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะมาเฉลยแบบละเอียดละเอียดไปเลย โอเคไหมครับอ่ะสองข้อมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกซึ่งไอ้ข้อสอบเนี่ยน้องสามารถไปดาวน์โหลด หรือว่าไปดูโจทย์จากไอ้เว็บสทศก็ได้นะ ทุกคนแล้วไปเลือก part ที่เป็นวิชาสามัญโอเคปะแต่อันนี้พี่เอามาให้แล้วนะครับลองก็เห็นโจทย์กันแล้ววันนี้นะครับอ่ะทีนี้ข้อแรกนะครับเป็นแบบปรนัยเขาให้ปรนัยมา หนึ่ง ข้อครับตัวอย่างโจทย์นะครับเยอะมากเลยหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับปรนัยห้าตัวเลือกครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่ากำหนดให้เซต A นะครับเป็นเซตของ x โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าเซตของ x ตัวนี้นะครับ x ตัวนี้ต้องสอดคล้องกลับนะครับสี่ sin กำลัง หก x บวกกับ สี่ cos กำลัง หก x เท่ากับ หนึ่ง โดยมีเงื่อนไขด้วยว่า x เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงไหน x อยู่ในช่วง ปิด ศูนย์ กับปิดพายก็คือเป็นตั้งแต่ ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองเนาะแล้วก็เซตของ b ครับสอดคล้องกับเงื่อนไข tan กำลัง สอง x นะครับบวกกับ cot กำลัง สอง x แล้วก็ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ x เนี่ยอยู่ในช่วงปิด ศูนย์ กับปิดพายโอเคไหมครับอ่ะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยแล้ว a ลบ b เท่ากับข้อไหน ฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนครับ น้องจะต้องแก้หาค่า x ออกมาให้ได้ทั้งเซต A และเซต B โอเคปะงั้นพี่ขอหาเซต A ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะพี่จะหาเซต A ก่อนเซต A นะครับพี่เริ่มจากตรงนี้ทุกคนพี่เห็น สี่ เนี่ยเป็นตัวร่วมพี่ดึง สี่ ออกมาโอเคปะพี่ดึง สี่ ออกมากลายเป็น สี่ นะครับแล้วก็ sin กำลัง หก x นะครับบวกกับ cos กำลัง หก x โอเคปะเท่ากับ หนึ่ง ทีนี้พอเป็นกำลัง หก ทุกคนครับเรานึกถึงสูตรตรีโกณที่เป็นกำลัง หก ปรากฏว่ามันไม่มีไงจริงไหมงั้นพี่เลยจัดรูปใหม่ทุกคนครับไม่จัดรูปเขียนรูปใหม่ e sin กำลัง หก x ตัวเนี้ยพี่เขียนเป็น sin กำลัง สอง x ทั้งหมดกำลัง สาม ก็ย่อมได้จริงปะเพราะเดี๋ยวจับเลขชี้กำลังคูณกันก็เป็นกำลัง หก เนาะแล้วก็บวกกับ cos นะครับกำลัง สอง x ทั้งหมดกำลัง สาม เนาะเท่ากับ หนึ่ง อันนี้ไม่มีใครว่าพี่เนาะได้เนาะนะทีนี้ทุกคนครับเมื่อเห็นตรงนี้ก้อนนี้ยกกำลังสามก้อนนี้กำลังสามให้น้องนึกถึงกำลังสามสมบูรณ์ หรือผลบวกกำลังสามนั่นเองซึ่งผลบวกกำลังสามสูตรว่าไงพี่เขียนข้างๆแล้วกันเนาะสูตรผลบวกกำลังสามก็คือหน้ากำลังสามครับบวกกับหลังกำลังสามหรือ a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามเนาะมีค่าเท่ากับ a บวก b คูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ a กำลังสองลบ ab แล้วก็บวกกับ b กำลังสองโอเคปะอันนี้คือสูตรที่น้องต้องได้ โอเคปะสำหรับใน part ของพหุนามที่เป็นก กับไอผลบวกกำลังสามนะครับฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็มองก้อนนี้นะครับเป็น A ทุกคนนี่ มองก้อนนี้นะครับเป็น B โอเคปะ แล้วพี่ก็ใส่ใส่ตามสูตรไปเลย ใส่ตามสูตรไปเลยก็จะกลายเป็นสี่เนาะนะครับสี่ตัวนี้ แล้วก็กลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็น sin กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ วงเล็บหนึ่งจริงปะแล้วก็คูณกับนะครับ sin กำลังสองทั้งหมดกำลังสองอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะตามสูตรต้องเป็นกำลังสองจริงปะก็เลยกลายเป็นกำลัง สี่ เอ็กซ์ ครับแล้วก็พี่เขียนแบบนี้ดีกว่าพวกเราจะได้ไม่งงโอเคป่ะพวกเราจะได้ไม่งงเขียนเป็น sin กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองดีกว่าอ่ะแล้วก็ลบกับ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ ครับแล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ โอเคป่ะแล้วก็บวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองเนาะแล้วก็เท่ากับหนึ่งตรงนี้ไม่งงเนาะเห็นไหมมีโลโก้สทศมาด้วยเพราะพี่เอามาจากนะครับเว็บสทศนะครับฉะนั้นทุกคนครับพอเป็นแบบนี้ทำยังไงทุกคนสังเกตให้ดีว่าเฮ้ยอีนี่เป็นอะไรเนี่ย ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองมันคือเอกลักษณ์ตรีโกณยุบได้หนึ่งโอเคปะงั้นตัวหน้าจะเหลือแค่สี่ <coughs> โอ้ยทุกคนโทษทีเสร็จแล้ว <coughs> สี่ตัวนี้ทุกคน พี่ก็จัดการนะครับย้ายไปหารหนึ่งได้ปะได้เนาะให้หารหนึ่งเนาะงั้นตอนนี้ฝั่งซ้ายพี่จะเหลือแค่ ไซน์นะครับ <coughs> โอ้ยทำไมไอได้เลย I love you หรือเปล่ายูฮูนะครับโอเคปะตอนนี้ฝั่งซ้ายของพี่ก็จะเหลือแค่ไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับทั้งหมดกำลังสองเนาะแล้วก็ลบกับไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็บวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง โอเคปะเท่ากับหนึ่ง อ่าตรงนี้หนึ่งส่วนสี่ด้วยพอพี่ย้ายสี่ไปหารตรงนี้ไม่งงเนาะทุกคนทีนี้พอทำอย่างนี้ต่อจะทำไงดี ทุกคนสังเกตให้ดีว่าเฮ้ยมันเป็นไซน์กำลังสอง ดีนี่ก็เป็น cos กำลังสองไซน์กำลังสองทั้งหมดกำลังสองด้วยแล้วเป็น cos กำลังสองทั้งหมดกำลังสองด้วยถ้าเจอสองตัวแบบนี้ พี่จะพยายามยุบได้ ถ้าถ้าน้องสังเกตจริงๆนะครับว่ามันจะยุบได้อย่างแน่นอนมันยุบได้ไหลพี่ผมยังไม่เห็นมันจะยุบได้เลยยุบได้สิทุกคนมันยุบได้ทุกคนพี่เขียนแบบนี้นะ พี่ย้ายตรงนี้นะครับพี่อยากจะเขียนทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ตรงนี้นะครับไซน์กำลังสอง x ทั้งหมดกำลังสองเนาะ การที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องเป็นอะไรครับบวกสองหน้าหลังหรือลบสองหน้าหลังจริงปะงั้นพี่ขอบวกสองหน้าหลังแล้วกันเนาะเพราะพี่อยากจะยุบหายไปอีกโดยใช้เอกลักษณ์ตรีโกณไปอีกนะครับงั้นพี่เขียนเป็นบวกนะครับเขียนเพิ่มนะเป็นบวกสองไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็คูณกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะแล้วก็แล้วก็ตรงนี้พี่แอบเขียนมาลอกตรงนี้มาอีกตรงนี้ ย้ายมาเขียนตรงนี้ก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็น cos นะครับบวกเนาะบวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองส่วนตัวเดิมนะครับตัวเดิมของเราเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเอ่ยมันจะต้องมีลบ ไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ งั้นพี่อยากให้ยุบได้ตัวเดิมก็เกิดอะไรขึ้น พี่ก็เขียนเป็นอะไรครับเขียนเป็นลบสามจริงปะ อันนี้ดีกว่าพี่ถ้าอธิบายแบบนี้น้องจะเข้าใจเก็ตกว่า พี่บวกด้วยตัวนี้เข้ามาพี่ก็ต้องลบออกจริงปะเออจากตัวเดิมพี่ลบตัวนี้ก่อนเนาะลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะพี่บวกด้วยตัวนี้พี่ก็ต้องลบด้วยอีสีแดงก็ลบนะครับ สองเนาะ สอง sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่อ่าโอเคปะบวกเข้าลบออกค่าได้เท่าเดิมนี่ไงปึ๊กปึ๊กเดี๋ยวค่าได้เท่าเดิมทีนี้อีวงเล็บเนี่ยทุกคนครับวงเล็บเนี่ยตึก ตึกมันคืออะไรครับมันคือกำลังสองสมบูรณ์ปะมันก็คือมันก็คือ sin กำลังสองจริงปะ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองจริงไม่จริงจริงเนาะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เมื่อรวมกับตัวนี้ก็กลายเป็นลบสาม sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ไม่งงเนาะได้เนาะได้เนาะทุกคนแล้วแล้วตรงนี้มันคือเอกลักษณ์ตรีโกณอีกแล้วอะ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงไหมจริงจริงไหมมันคือหนึ่งเนาะหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งงั้นตอนนี้เราได้หนึ่งลบกับสาม sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่เสร็จแล้วย้ายขอย้ายนี้ไปก็ได้ย้ายนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วย้ายนี้มาลบเนาะก็จะกลายเป็นหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสามนะครับ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ แต่หนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ก็คือสามส่วนสี่ สามส่วนสี่เท่ากับ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับสามเลยเนาะแล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะโอเคปะเสร็จแล้วทุกคนครับ พี่ขอย้ายสี่ขึ้นไปคูณเอางี้ดีกว่า พี่เอาสี่คูณตลอด โอเคปะเอาสี่คูณตลอดหรืออย่างนั้นก็เหมือนที่พี่บอกเอาสี่ย้ายขึ้นไปคูณดีกว่าโอเคปะสี่ย้ายขึ้นไปคูณแล้วย้ายสามมาหารดูนะพี่ย้ายสามมาหารนะครับเป็นสามส่วนสามอันนี้ก็กลายเป็นสี่ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เดี๋ยวพี่มีเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ทุกคนครับอันนี้พี่ขอตัดไปทิ้งได้เลยปะสามตัดสามเหลือหนึ่งเนาะพี่ขอตัดทิ้งไปเหลือหนึ่งอ่าเดี๋ยวพี่มีเหตุผล ทุกคนครับที่พี่ย้ายสี่มาเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าทุกคนตรงเนี้ยมันยุบเป็นกำลังสองได้เลยนะครับอีนี่เป็นหนึ่งเนาะสี่ก็คือสองกำลังสองเนาะมันคือสอง sin x cos x จริงปะทั้งหมดกำลังสองทุกคนคุ้นๆไหมสอง sin x cos x ทั้งหมดกำลังสองมันก็คือ sin สองเท่าจริงปะหนึ่งเนาะเท่ากับ sin สองเท่าคือ sin สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนั่นหมายความว่าอียาวๆเนี่ยนะครับยุบเหลือ sin กำลังเอ้ย sin สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหนึ่งดังนั้นพี่ก็จะได้ว่า จะได้ว่า sin นะครับ สอง เอ็กซ์ ของพี่เท่ากับลบหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งจริงปะโอเคปะมีสองตัวเนาะนะมีเพราะว่า sin กำลัง sin สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งไงงั้น sin สอง เอ็กซ์ เฉยๆก็มีค่าเป็นหนึ่งกับลบหนึ่งเนาะฉะนั้นพี่ก็จะได้นะครับ สอง เอ็กซ์ ของเรามุมอะไรบ้างครับที่ทำให้ sin มีค่าเป็นลบหนึ่งกับหนึ่งแน่นอนครับมุมนั้นก็คืออะไรเอ่ย ก็คือพายจริงไหมก็คือพายส่วนสี่ พายส่วนสี่กับอะไรเอ่ย กับสามพายส่วนสี่จริงปะเออกับสามพายส่วนสี่จริงปะมันคือสามพายส่วนสี่เลยนะครับโอเคปะนะครับดูยังไงพี่ครับทำไมเป็นพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่มุมที่ทำให้ไซน์มีค่าเป็นหนึ่งเฮ้ยทุกคนโทษทีไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่พายส่วนสี่ต้องเป็นพายส่วนสองก่อนนี้เออกูรีบรีบอะไรวะเนี่ยเป็นพายส่วนสองจริงไหม พายส่วนสองกับอะไรเอ่ยสามพายส่วนสองจริงไหมแล้วอยากรู้ x เนาะย้ายสองไปหานะครับก็จะเป็นพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นตอนนี้เราได้ข้อมูลเรียบร้อยซึ่งมันก็สอดคล้องกับเงื่อนไขด้วยเพราะอะไรเพราะเงื่อนไขเขาบอกว่า x เนี่ยต้องอยู่ในช่วงปิดศูนย์กับปิดพายซึ่งไอ้เจ้าพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่มันก็อยู่ใน ในคอนเทนต์นั้นเรียบร้อยแล้วโอเคปะตรงนี้ไม่งงเนาะฉะนั้นทุกคนครับเซตของ A ก็จะประกอบด้วยพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่โอเคปะ ตรงนี้ไม่งงเนาะเรียบร้อยเนาะ A คือพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่อ่ะเก็บไปอันนี้เป็นของเซต A นะครับเซต A คือตรงนี้ต่อไปไปหาเซต B บ้างพี่ขอแบ่งตรงนี้ได้ไหมเซต B อ่ะขอแบ่งตรงนี้หาเซต B ต่อเนาะ เซต A คือพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่ไปแล้วนะ ต่อไปนะครับเซต B หาเซต B นะครับ เซต B เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า tan กำลัง สอง x บวก cot กำลัง สอง x ลบสองเท่ากับศูนย์ทุกคนครับพี่โอ้ยพี่ขอย้ายวันนี้สะอึกเดี๋ยวก็สะอึกเดี๋ยวก็ไอเว้ยพี่ย้ายลบสองมาอยู่ตรงกลางเนาะก็จะกลายเป็นจะกลายเป็น tan นะครับกำลัง สอง x เนาะลบสองแล้วก็บวกกับ cot กำลัง สอง x เท่ากับศูนย์โอเคปะตรงนี้พี่ย้ายมานะทำไมพี่ถึงย้ายลบสองมาไว้ตรงกลางทุกคนดูให้ดี พี่ย้ายลบสองมาไว้ตรงกลางเพื่อที่จะ พี่เขียนแบบนี้สังเกตไหมมันเป็น tan กำลังสอง cot กำลังสองเดียวมันต้องยุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์แน่นอนพี่อยากให้มันมีกำลังสองสมบูรณ์ไงทุกคนสองตรงกลางพี่เขียนแบบนี้ได้ไหมทุกคนครับลบสองคูณกับ tan x แล้วก็คูณกับ cot x ได้ปะคำตอบก็คือได้ไม่ไม่มีใครว่าพี่เพราะอะไรครับเพราะ tan กับ cot เดี๋ยวคูณกันก็ยุบได้หนึ่งเพราะอะไรเพราะ cot ก็คือหนึ่งส่วน tan x ไงจริงไหมพอคูณกับ tan x ก็เดี๋ยวตัดกันโอเคปะก็เหลือก็สองตัวเดียวเหมือนเดิมละงั้นพี่สามารถจากอีสองตัวนี้ทุกคนครับสองตัวนี้พี่สามารถเขียนเป็นอีนี้ได้จริงไหม อ่าพี่เขียนแบบนี้เพื่อจะยุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์งั้นพี่ก็ยุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับเป็น tan x เนาะแล้วก็แล้วก็ลบจริงไหมลบกับ cot x เท่ากับศูนย์กำลังสองด้วย โอเคปะพอ tan x ลบ cot x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์แสดงว่า tan x นะครับลบ cot x ก็มีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหมนั่นก็คือ tan x ครับเท่ากับ cot x จริงปะ tan x เท่ากับ cot x ทุกคนครับพี่อยากจะให้ cot มันหายไปตอนนี้มีอยู่ตัวแปร tan กับ cot เนี่ยจริงไหมพี่เลยจัดการนะครับเอาอะไรเอ่ยเอา tan คูณทั้งสองข้างครับเอา tan x คูณทั้งสองข้างตึดึงอีนี้ก็คูณ tan x ด้วยอะ พอคูณปุ๊บทุกคนฝั่งซ้ายก็จะเหลือเป็น tan กำลัง สอง x เนาะฝั่งขวาก็ cot เจอ tan cot คือส่วนกลับของ tan ไงเลยตัดกันได้ หนึ่ง งั้นพี่จะได้เป็น tan กำลัง สอง x เท่ากับ หนึ่ง นั่นหมายความว่า tan x ของพี่ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยจะกลายเป็น หนึ่งกับลบหนึ่งจริงไหม อ่ะงั้นมุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ tan มีค่าเป็น หนึ่งกับลบหนึ่งมุมนั้นก็คือพายส่วนสี่จริงไหม กับสามพายส่วนสี่ถ้าน้องใช้วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับถ้าใครยังไม่คล่องวงกลมหนึ่งหน่วยพี่ก็มีคลิปติวฟรีไปดูได้เลยที่ช่องพี่ช่องนี้ ว่าคณิตมันโคตรง่ายทั้งในเพจและในใน YouTube ด้วยเนาะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับงั้น x เป็นพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่นั่นหมายความว่าเซต B คืออะไรครับเซต B ก็คือพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่ สองตัวนั่นเอง โอเคปะโจทย์ต้องการอยากจะรู้อะไรครับโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่า a ลบ b คืออะไรก็คืออยู่ใน a แต่ไม่อยู่ใน b นั่นเองเนาะ ทุกคนครับอยู่ใน a แต่ไม่อยู่ใน b มันมีหรือเปล่าคำตอบคือบ่มีเมื่อไม่มีก็ตอบเซตว่างโอเคปะงั้นข้อนี้ตอบเซตว่างครับตอบ choice ข้อหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าหินเหมือนกันนะข้อนี้โอเคปะ a ลบ b คือเซตว่างหรือทุกคนครับถ้าน้องจะทำแบบนี้ก็ได้นะน้องเช็ค choice ก็ได้โดยที่โดยที่สมมติว่าน้องหา หาไอ้สมการของข้อ b ไปแล้ว ของอีกช่องเซต b แล้วลองเอาไอ้คำตอบของเซต b คือพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่ลองไปแทนในในสมการ a ก็ได้นะเออแล้วดูซิมันได้หรือเปล่าปรากฏเดี๋ยวมันจะได้สองตัวแหละพอได้สองตัวปุ๊บอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มันก็ไม่มีไงเออก็ตอบเซตว่างเหมือนกันจะ test จะ test แบบนี้ก็ได้เพื่อไวขึ้นเนาะเพราะว่าข้อสอบสามัญเนี่ยมันเป็นข้อสอบแบบ speed test ไงทุกคนครับงั้นถ้าข้อไหนที่น้องทำได้ก็ทำเลยน้องข้อไหนที่ยังยังเลหรือว่าไม่แน่ใจก็ข้ามไปก่อนโอเคปะอันนี้คือเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งแต่คลิปนี้พี่อยากจะมาเฉลยแบบละเอียดเผื่อน้องต้องการจะดูวิธีทำแบบละเอียดละเอียดทำยังไงก็คือทำแบบที่พี่เขียนเนาะโอเคปะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้นะครับแต่วันนี้ยังไม่หมดทุกคนครับเพราะว่า test blueprint มีหนึ่งข้อหนึ่งมีสองข้อนะมีข้อหนึ่งกับข้อสองคือเขาให้ตัวอย่าง choice ที่มันเป็นข้อคำตอบเอ้ไม่ใช่คำตอบเป็นข้อสอบแบบ choice มาหนึ่งข้อคือข้อเมื่อกี้แล้วก็ข้อที่สองครับเป็นแบบระบายคำตอบมาอ่ะข้อที่สองว่ายังไงไปดูกันนะครับข้อที่สองเขาบอกว่านะครับมีเด็กทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ n บวกเจ็ดคน มีจำนวนลูกโป่งรวมกันครับก็คือ n กำลังสามบวกกับ หก n นะครับกำลังสองลบ ห้า n บวกยี่สิบหกลูกซึ่งสามารถแบ่งให้ทุกคนเนี่ยถือลูกโป่งได้จำนวนเท่ากันพอดีเลยอ่าโอเคปะแบ่งให้ถือเนี่ยเท่ากันพอดีเลยนะครับถ้านะครับเพิ่มเด็กอีกจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยถือลูกโป่ง จำนวนเดิมนะคือเพิ่มเด็กขึ้นมาให้ช่วยถือลูกโป่งจำนวนเนี้ยนะครับได้คนละเท่ากันพอดีโจทย์อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วต้องเพิ่มเด็กอย่างน้อยสุดเนี่ยกี่คนอ่านโจทย์ปุ๊บงงๆจริงไหมแต่ถ้าน้องไม่อยากงงน้องตั้งบรรทัดแรกก่อนถ้าน้องตั้งบรรทัดแรกได้น้องจะได้บรรทัดต่อไปแน่นอนนะครับทีนี้ทุกคนครับอันนี้เป็นจำนวนเด็กเด็กทั้งหมดไอ้นี้คือไอ้จำนวนลูกโป่งรวมกันเนาะทีนี้มันจะต้องมีไอ้จำนวนลูกโป่งที่อยู่ในมือของเด็กแต่ละคนจริงไหมถ้าอย่างนั้นพี่ตั้งอันนี้ขึ้นมาครับพี่ตั้งบรรทัดแรกก็คือจำนวนเด็ก จนคือจำนวนเด็กแล้วกันเนาะ จำนวนเด็กทั้งหมดคูณนะครับกับจำนวนลูกโป่งในมือโอเคปะจำนวนลูกโป่งนะครับในมือโอเคปะ จำนวนลูกโป่งในมือ จำนวนเด็กคูณกับจำนวนลูกโป่งในมือของแต่ละคนก็ต้องเท่ากับจำนวนลูกโป่งแน่ๆเลยจริงปะอ่านะครับเท่ากับจำนวนลูกโป่งแน่ๆเลยนะครับพี่เขียนเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้มันเท่ากับจำนวนลูกโป่งทุกคนจำนวนเด็กมีกี่คนครับจำนวนเด็กก็มีอยู่ n บวกเจ็ดคน จำนวนลูกโป่ง ในมือไม่รู้พี่กี่คนพี่ให้เป็น x แล้วกันเนาะ อ่ะเท่ากับจำนวนลูกโป่งให้มาครับคือ n กำลังสามบวกกับ หก n กำลังสองลบ ห้า n แล้วก็บวกกับยี่สิบหกตรงนี้โอเคปะถ้างั้นทุกคนถ้าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วจำนวนลูกโป่งในมือของเด็กแต่ละคนเนี่ยมีกี่ลูกก็ต้องทำไงย้าย n บวกเจ็ดไปหารเนาะงั้นอยากรู้ x เนาะก็เอา n บวกเจ็ดไปหารครับหารออกจากหกเอ้ยหารออกจาก n กำลังสามบวกหก n กำลังสองครับลบ ห้า n บวกยี่สิบหกเนาะแล้วก็หารด้วย n บวกเจ็ด โอเคว่าหารด้วย n บวกเจ็ดโทษครับหารกันทำไงเนี่ยน้องจะไปตั้งหารยาวก็ได้หรือมีอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำแล้วก็คลาสสิกแล้วก็ basic แล้วก็เร็วที่สุดด้วยคือหารสังเคราะห์อ่ะงั้นพี่จะไปหารสังเคราะห์ต่อนะครับ พี่จะไปหารสังเคราะห์หารสังเคราะห์ทำยังไงอันดับแรกน้องก็เอาสัมประสิทธิ์หน้าตัวตั้งมาให้หมดก่อนโอเคปะโดยสัมประสิทธิ์นั้นเนี่ยต้องเรียงดีกรีเรียบร้อยนะจากน้อยไปหามากนะครับน้องกวาดสายตาดูก่อนนะครับว่าอันเนี้ยมันเรียงดีกรีหรือยังเรียงเรียบร้อยแล้วเนาะดีกรีสามดีกรีสองดีกรีหนึ่งแล้วก็ไม่มีดีกรีจริงปะอ่ะเอามาเรียงใหม่นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งเนาะหกแล้วก็ลบห้าแล้วก็ยี่สิบหกเฮ้ยทุกคนระวังให้ดีนะเว้ยตรงนี้ถ้ามันไม่มีเลขเขียนคือเลขหนึ่งนะเว้ยอย่าทะลึ่งเขียนเลขศูนย์นะเว้ยไม่ใช่นะนะครับอ่ะแล้วก็หารสังเคราะห์ด้วยหารด้วยอะไรครับหารด้วย n บวกเจ็ดถ้าอยากรู้ว่าเอาเลขอะไรมาหารก็จับเท่ากับศูนย์ก็ได้ พอจับเท่ากับศูนย์ n ก็เท่ากับลบเจ็ดงั้นเอาลบเจ็ดมาหารโอเคเนาะ เอาลบเจ็ดมาหารซะหารสังเคราะห์ step แรกทำไงครับชักหนึ่งลงมาปึ้งเสร็จแล้วเอาลบเจ็ดคูณกันหนึ่งครับปึ๊กใส่เป็นตรงนี้ต่อจริงไหมแล้วก็หกบวกลบเจ็ดเป็นลบหนึ่งลบเจ็ดคูณลบหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดจริงไหมลบห้าบวกกับเจ็ดกลายเป็นสองแล้วก็ลบเจ็ดคูณกับสองนะครับก็จะเป็นลบสิบสี่บวกกับยี่สิบหกก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับเป็นสิบสองตอนนี้เราได้ออกมาแล้วทุกคน นะครับได้ออกมาแล้วซึ่งพี่จะบอกว่าอีตัวสุดท้ายตรงนี้ครับ ถ้ามันมีตัวเลขขึ้นมาอันนี้คือสิบสองอันนี้คือเศษจริงไหมอ่ามันคือเศษที่ได้จากการหารนั่นเองนั่นหมายความว่าพี่ก็จะได้ค่า x ออกมาครับค่า x ก็คือจำนวนลูกโป่งจริงไหมครับจำนวนลูกโป่งในมือของเด็กแต่ละคนก็ได้ว่า x ของพี่ก็จะกลายเป็นอีนี่อีนี่คือผลลัพธ์จริงไหมซึ่งตัวเลขตรงนี้มันคือสัมประสิทธิ์หน้าของผลลัพธ์เราหารนะครับอีเจ้าดีกรีสามด้วยดีกรีหนึ่งงั้นก็จะเหลือดีกรีสองเท่านั้นก็จะกลายเป็น n กำลังสองเนาะลบ n บวกสองจริงไหมแล้วก็อย่าลืมด้วยว่ามันมีเศษตรงนี้ด้วยครับเศษก็คือสิบสองแล้วก็พี่หารด้วย n บวกเจ็ดแล้วกันเนาะเออติดติดค้างไว้ติดเศษค้างไว้เพราะมันไม่ลงตัวจริงไหมฉะนั้นทุกคนครับไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรครับตรงเนี้ยมันก็คือ x คืออะไร x x คือจำนวนลูกโป่งในมือ ซึ่งจำนวนลูกโป่งในมือเนี่ยมันต้องเป็นอะไรครับ มันต้องเป็นจำนวนเต็มจริงไหมเพราะถ้าไม่ใช่จำนวนเต็ม มันจะอยู่ในมือเด็กแต่ละคนไม่ได้จริงไหมมันต้องเป็นจำนวนเต็มคือมันต้องเท่ากันทุกอันจริงไหมครับคือซึ่งการที่มันจะเป็นจำนวนเต็มได้ แน่นอนครับ ตรงเนี้ย n บวกเจ็ดต้องหาร สิบสอง ลงตัว จริงไหมฉะนั้นมันจะเป็นจำนวนเต็มก็ต่อเมื่ออะไรครับ เมื่อ en ตรงนี้เป็นเป็น ห้า ถ้าพี่แทนลงไปด้วย ห้า นี่ห้าบวกเจ็ดเป็น สิบสอง สิบสองตัดสิบสอง ทิ้งจริงไหมอ่าถ้าอย่างนั้นพี่ลองแทนนะครับ n เท่ากับ ห้า ลงไป ก็จะกลายเป็น x ของพี่เนี่ยจะเท่ากับ ห้ากำลังสองเนาะลบห้าบวกสองครับ บวกด้วย สิบสอง หารด้วยห้าบวกเจ็ดซึ่งห้าบวกเจ็ดคือ สิบสอง เนาะอ่ะแล้วน้องก็คิดเลขออกมาครับ ผลปรากฏว่าผลปรากฏว่า x ของพี่จะกลายเป็นทีนี้เป็น ยี่สิบห้า เนาะขอคิดในใจได้ปะทีนี้ตัดกันเหลือ หนึ่ง แน่นอนเนาะยี่สิบห้าลบห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็น ยี่สิบสาม แสดงว่านะครับจำนวนลูกโป่งในมือแต่ละคนเนี่ยต้องมี ยี่สิบสาม ลูกต่อคนจริงไหมอ่าโอเคปะฉันทุกคนครับพี่แทน n เป็น ห้า เมื่อกี้นี้งั้นพี่ก็จะได้จำนวนเด็กด้วยเออก็จะได้ จำนวนเด็กคือนะครับจำนวนเด็ก จำนวนเด็ก จำนวนเด็กคือ n บวกเจ็ดจริงปะนี่ไง แต่เมื่อกี้นี้พี่แทน n ด้วย ห้า งั้น จำนวนเด็กก็จะกลายเป็น n บวกกับ n พี่แทนเป็น ห้า เนาะก็เป็น ห้า บวกกับ เจ็ด ก็กลายเป็น สิบสอง แสดงว่ามีเด็ก สิบสอง คน ฉะนั้นตอนนี้เรารู้จำนวนลูกโป่งแล้วเพราะอะไรครับเพราะเรารู้จำนวนเด็กแล้วเราก็รู้จำนวนลูกโป่งในมือเด็กอ่าดังนั้นทุกคนครับ พี่ก็จะได้จำนวนลูกโป่งนะครับจำนวนลูกโป่ง ลูกโป่งเขียนงี้สิเออจำนวนลูกโป่งก็คือเอา ยี่สิบสามเนาะไปคูณกับ สิบสอง จริงไหม ยี่สิบสามคูณสิบสองก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบหก ลูกอ่าทีนี้เรามาดูกันว่า มันต้องมีเด็กกี่คนที่จะต้องถือไอ้ลูกโป่งทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก ลูกให้ลงตัวงั้นเราก็มาดูก่อนว่าเฮ้ยไอ้สองร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยมีเลขอะไรหารลงตัวบ้างจริงปะอ่ะฉะนั้นเรามาดูตัวประกอบนะครับจำนวนดีกว่าอ่ะจำนวนที่ หรือตัวประกอบก็ได้นะจำนวนที่หารไอ้เจ้าสองร้อยเจ็ดสิบหกลงตัว ก็ไล่จากเลขหนึ่งเอ้ยไล่จากเลขหนึ่งไปเลยนะเอ้ยคืออะไรบ้างมีหนึ่งแน่นอนเนาะหนึ่งก็หารลงตัวจริงไหมหนึ่งหารลงตัวหนึ่งหารลูกตัวลงตัวอยู่แล้วจริงไหมมีหนึ่งมีอะไรครับมีสองด่านได้นะมีสามนี่พี่ลองคิดให้เลยให้เลยนะครับมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกครับมีสิบสองนี่ไงครับสิบสองเมื่อกี้นี้เพราะมันต้องมีสิบสองคนไงเห็นไหม สิบสองคนถึงจะหารสองร้อยเจ็ดสิบหกลูกได้ลงตัวเนาะนะครับก็หารจะได้ยี่สิบสามลูกต่อคนไง มีสิบสองจำนวนต่อไปที่หารลงตัวคือยี่สิบสามครับ พี่ฟิกติดไว้แค่นี้ เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่โจทย์ถามอะไรย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องเพิ่มเด็กอีกจำนวนเท่าไหร่ นะครับที่เอาไปช่วยถือลูกโป่งแล้วเนี่ยได้เท่ากันพอดีต้องเพิ่มอย่างน้อยที่สุดด้วยจริงไหมงั้นทุกคนครับจำนวนเด็ก กลุ่มอันอันไปอันถัดไปที่จะต้องถือลูกโป่งทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบหก ลูกลงตัวก็คือ ยี่สิบสาม คนจริงไหมมันคือตรงนี้ทุกคน เมื่อมันคือตรงนี้นั่นหมายความว่า อย่างน้อยที่สุดก็คือต้องเป็น ยี่สิบสาม คน ก็คือเพิ่มอีกมากี่คน เพิ่มมาอีกกี่คน เพิ่มมาอีก สิบเอ็ด คนจริงไหม จบแล้วถ้างั้นเราตอบนะครับ นั้นต้องเพิ่มเนาะอย่างน้อยที่สุดเนาะต้องเพิ่ม อย่างน้อยที่สุดครับ ก็คือ ยี่สิบสามลบสิบสอง ตอบ สิบเอ็ด คนจบแบบเนี้ยเก็ตเป้า โอเคปะอันนี้คือวิธีการถามงงปะว่าทำไมถึงเป็น สิบเอ็ด วะ ก็เพราะว่าอีตรงเนี้ยคือจำนวนคนเดิมของเราจริงปะก็พี่พี่จะมาหาหาเลขที่หาร สองร้อยเจ็ดสิบหก ลงตัว เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันต้องเป็นจำนวนคนที่ถือลูกโป่งทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบหก ลูกเนี่ยได้ลงตัวคือเท่ากันทุกอันจริงปะเออฉะนั้นพี่ก็ลองมาไล่หาเลข อันนี้คือน้องต้องไล่เอง ก็ไล่ตั้งแต่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ไป สิบสอง แล้วดูว่าเลขถัดไปที่หารอีสองเจ็ดหกลงตัวคืออะไร ก็คือ ยี่สิบสาม แสดงว่าเนี่ยต้องมี ยี่สิบสาม คนก็คือต้องเพิ่มอย่างน้อยที่สุด สิบเอ็ด คนจบครับ ข้อนี้ตอบ สิบเอ็ด คนแน่นอน โอเคปะไม่งงนะครับ อันนี้ก็คือ สอง ข้อที่สทศเอามาให้ดูตัวอย่างแนวข้อสอบ ซึ่งปีนี้สสวทออกด้วย ก็คือเป็นแนวประยุกต์จริงๆ ทั้งข้อนี้แล้วก็ไอ้ข้อตรีโกณที่ยาวๆเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อตอนข้อหนึ่งนะครับ ฉะนั้นน้องก็ลองไปดูแล้วกันเนาะ ไปดูว่าเฮ้ย มีตรงไหนที่งงหรือตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามซ้ำๆหรือจะทักแชทมาถามพี่ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆกับเพื่อนๆ และคนที่น้องรักด้วยเนาะใครกดแชร์ใครกดไลค์เนาะใครกดถูกใจนะครับใครกด subscribe ใน YouTube ก็ขอให้น้องนั้นสอบติดสาธุนะครับสาธุนะครับขอให้ทุกคนสอบติดเพราะว่าการให้น้องเนี่ยได้แบ่งปันได้แชร์ความรู้ได้แชร์ข้อสอบแบบนี้ครับเป็นเหมือนกับว่าน้องได้ได้ให้แล้วซึ่งคนที่ให้เนี่ยย่อมได้รับผลตอบแทนที่สุดยอดอย่างแน่นอน โอเคปะเคยได้ยินปะยิ่งให้ยิ่งเพิ่ม และยิ่งน้องให้ความรู้กับเพื่อนๆ หรือว่าหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยน้องก็จะยิ่งได้รับเพิ่มเหมือนกัน เพราะความรู้เนี่ยยิ่งให้ยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดนะครับโอเค แล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ bye bye เอออย่าเพิ่งไป พี่บอกโดยก่อนนะว่าภายในอาทิตย์นี้พี่จะมาติวข้อสอบเก็งข้อสอบคณิตหนึ่งวิชาสามัญแน่นอนนะครับประมาณ สองสาม วันนี้แหละนะครับไม่เกินพฤหัสเนาะเดี๋ยวจะมาเกรงให้เดี๋ยวจะมาติวมันจะมาสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมเนาะโอเค แล้วเจอกันในไลฟ์นะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย